ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสมบัติครับที่กำลังเบิง กำลังอยากได้งวดไปเลี้ยงหางวดไปเลี้ยงหาบ้านเนี่ยพ่อซอกบ่ท่านได้เห็นครับมื้อนี้พามาเบิงเอาครับมีแต่แม่ใหญ่ๆสูงๆครับนี่ โอ้ร้อยห้าสิบกว่า ตัวนี้น่าจะร้อยหกสิบครับนี่ ใหญ่รุ่นสาวน้อยก็มีเด้อครับเด้อรุ่นสาวน้อยก็มีนี่ครับงามๆ ครับ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้เด้อครับ เบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นไปให้ หรืออยากมาเบิ่งตัวจริงมาได้เนาะครับเนาะบ้านกกอกตำบลบัวมาดอำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้เป็นง่วงหมอลำสงัดครับแล้วว่าราคาสิเป็นจังได สิมีโตถึกตาราคาถึกใจพี่น้องซ้ำใดเนาะครับเนาะเอากสิพาอะไรเบิ่งครับ ครับสวัสดีครับหมอลำครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณนั่นแล้วก็อ่า เอฟ ซี ของคุณนั่นแล้วก็ เอฟ ซี ของ อ่าคอกหมอลำเนาะครับ
ครับ
วันนี้มีหลายแบบครับแม่รับประกันท้องสามแม่ครับแม่สาวน้อยกับ แม่ลูกครับ
อืม
ส่วนอยู่ในคอกกับอยู่นอกครับเพราะว่ามัน ภาพพื้นที่มันจื้นครับ
มันจืด ออกหมดบ่ได้เนาะ
ออกหมดบ่ได้พี่น้องกะเบิ่งเอาครับเบิ่งเอาถ้าข้อมูลบ่เต็มกับพี่น้องก็
ครับ ครับ โทรมาไหม
โทรมาใหม่สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอ
เออ ครับ
ครับผม
เอากันเบอร์แรกครับพี่น้อง
เอาเบอร์แรกเป็นแม่ท้องครับ
ตัวนี้รับประกันทอง
รับประกันท้องครับ
ทองจักเดือนครับ
อ่าท้องสิเข้าสี่เดือนครับ
ตัวนี้รับกันทองอยู่ที่สี่เดือน
ครับมีคลิปตรวจ
ที่เขาสี่เดือน มีคลิปตรวจทอง
เพราะว่า อี พี ที่แล้วนะครับ ปิดไปให้พี่น้อง ทางสุรินทร์
อืม อืม
พอดี
เพิ่น
บ่ได้มาจำ
ติดขัดเลยที
ครับง่ายโพดผิดผิดพลาดบ่ได้มาจำ
เออ
วันนี้พี่น้องก็บ่พร้อมก็เลยเสียโอกาสให้ผู้อื่น ก็เลย เหลืออยู่คลิปนี้เปิดไหมครับ
มาเปิดไหม ครับ บันนี้ท่องก็พ่อใดครับตัวนี้
ห้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
โอ้ท้องยางงามตัวนี้แม่
ครับ
ป๊าดพี่น้องแม่บักไงสูง ร้อยเท่าใดเนาะ
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกเลยเนาะ
แม่นครับ
วัดดีๆแปดร้อยหกสิบครับ
ครับ
หน้านุ่นตูนสวดครับขอบตาขอบหูดำครับหน้าขามีดำมือลึงเห็นนมสวยด้วยครับสวยรวยดีดีนมคอเรียบดี ครับแม่นี่ใหญ่ๆสูงสูงทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง รับกันทองกันสี่เดือน ใบเบอร์มีคลิปการตรวจทองมี
ครับ
ราคาเปิดเวลาเลยครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพัน
ครับ
นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่สี่หมื่นเก้าพัน บานคอได้ผลแล้วเนาะงัวใหญ่เป็นนี่สี่หมื่นเก้าพันไหม
เล็บแข้งเล็บขาดีบ่มีตำหนิครับ
อืม รับประกันทองเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่เบื้องหน้าที่ละพุ่น เอ้ยเบิ่ง เบิ่งเครื่องเข้าเพิ่นเบิ่งนมพี่น้อง ร้อยห้าสิบบวกจังไดก็เห็นครับ
เห็นครับ
หน้านู่นตูนหมูกุก ขาตรงดีหนังหนาดี โอ้พี่น้องฟ้าวๆครับ เล่าใจขนาดเลยครับ <laughs> ราคาเล่าใจเนาะครับเนาะมื้อนี้ ครับบัดนี้ต่อมาเบอร์ที่สองเนาะ
ครับเบอร์ที่สองครับ
บัดนี้เบอร์ที่สองครับนี่
อ่าเบอร์ที่สองก็รับประกันท้องครับมีคลิปตรวจ
ตัวนี้ก็รับประกันท้อง
แมนครับ
มีคลิปตัวท้องคือกัน
มีคลิปตรวจท้องคือกันครับ
ตัวนี้ท้องจากเดือนท้องกับพ่อใดครับ
อ่าท้องสามเดือนครับ
ตัวนี้ท้องสามเดือน
ท้องเคฟหกแปดครับ
ตัวนี้หกแปด
ครับ
ตัวหันสามหนึ่ง
แมนครับ
เบอร์หนึ่งท้องสามหนึ่งเบอร์สองท้องหกแปด
แมนครับ
ท้องจากเดือนก็ครับ
ท้องสามเดือนฟ้าครับ
สามเดือนกว่า หน้ามันเดินแล้วต้น
น้ำน้ำเดินนะครับออกทุกมือครับ
หัวโล้นธรรมชาติหรอวะนี่ไหม
หัวโล้นสงสงสัยครับ
เนาะ
แมนครับ
อืมโล้นด้วยครับตัวนี้หัวโล้น ความสูงด้วยครับ
ความสูงได้ร้อยห้าสิบอยู่ครับ
ชนร้อยห้าสิบ
แมนครับ
เอาครับตัวนี้ร้อยห้าสิบเนี่ยยาวปานรถไฟเป็นท้องที่ใดเพิ่นนอนในท้องนี่เนาะ
หัวสาวท้องแรกครับ
โอ้พี่น้องได้สดครับสาวท้องแรกเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งคอเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งบือเบิ่งเรื่องเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งหูได้พี่น้องเด้อเพิ่น เอ้ยมีแต่โตใหญ่ๆพี่น้อง เบิ่งพุ่นอะโคนหางเบิ่งฝ้อยหางแม่นี่จูดินมับโอ้ ฝ้อยหางงามน้ำโตยาวขนาดได้พี่น้องนี่ โอ้อยากให้พี่น้องมาเห็นตัวจริงเด้จังได๋ก็เฝ้า คุบแท้เห็นตัวจริงอยู่เนาะ ใหญ่ยาว เบอร์สองนี่ราคาเปิดร้านเลยครับ
เปิดไว้อยู่สี่หมื่นเก้าคือกันครับ
สี่หมื่นเก้า
แม่นครับ
ครับ ราคาสุดเล่าใจครับสี่หมื่นเก้า ไปหาเบิ่งโหลดเด้อครับเด้อสี่หมื่นเก้านี่สูงร้อยห้าสิบนี่ ต่อรองได้เห็นบ่ครับ
ต่อรองได้คือเก่าล่ะคือ
ส่ง
คืออยู่นี่นี่งัวทุกตัวเฮาคุยกันได้ต่อรองได้ทุกตัวครับ
ต่อรองได้สุดโต เบิ่งยาวอาดลาดนะ บัดนี้เขาส่งที่จากได้จากโลครับ
อ่าอยู่ของหมอลำนี่ส่งฟรีร้อยยี่สิบโลหรืออยู่อยู่กับการเจรจาการเว้าคุยกันตกลงอาจสิเป็นแบบเหมา
เออ
เหมารวมส่งเลยจังซี่นะครับ
อืมอืม
บางเทื่อหรือพี่น้องรับได้เอาร้อยยี่สิบหลังร้อยยี่สิบพี่น้องก็ ซอยค่ารถทั้งหมอลำก็ได้อันนี้ก็อยู่กับการ เว้าจาการตกลงระหว่างหมอลำกับพี่น้องครับ
เงาอาดลาด นี่คือเบอร์สองเนาะครับเนาะ
นี่คือเบอร์สองครับ
บัดนี้ เบอร์สามนี่ปานภูเขาบัดเนี่ย ครึ่งหนึ่ง <laughs> ง่วงยังเป็นใหญ่คือสูงแต่โพนลึกโอ้ย
คันคันสิว่าลูกกระทบก็บ่แม่น
เออ
เป็นเป็นงัวแบบงัวไทยใหญ่ครับ
ถ้าใหญ่กับบามันพากันมาบ่
แม่นครับ
เออสูงหลายเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงร้อยหกสิบขึ้นอยู่
ป้าดพี่น้องสูงร้อยหกสิบพะนะเบื้องหน้าตาดิครับขอบตาดำขอบหูดำปากใหญ่
ครับ
หน้านุ่นๆตุ้นๆสดๆครับแข้งขาสวยด้วยครับตรงดีหนังหนาเบิ้งบือเรื่องโพนเลิกครับตัวนี้ นุ่มนี่โอ้เรียวๆสวยๆเลยครับเปิดขาใหญ่ หางนี่จุดินมับ เครื่องดำปื้อปื้อสูงร้อยหกสิบเป็นงัว ท้องหรืองัวจังไดครับ
เป็นงัวท้องรับประกันท้องมีคลิปตรวจครับ
ตัวนี้ก็ท้อง
แม่นครับ
ป้าดพี่น้องงัวท้องแม่บักไงเป็นลูก พ่อใดล่ะครับในท้อง
อ่าท้องพอเชฟหกแปดครับตัวนี้
ปืด
ครับ
พ่อเก่งถึงตัวนี้ไหม
คือคืองัวตัวนี้ตรวจสองเทื่อแล้วครับ อ่าตรวจอยู่หน้าคอกของพี่น้องกลับมาลงนี่ก็ตรวจอีกทีนึง
พ่อทั้งสองเทีย
ท้องทั้งสองเทีย
อืม
แล้วถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องอยากได้พี่น้องปิดแล้วก่อนที่ไปส่งตรวจให้อีกได้
อืม
ครับคือคือ ค่าใช้จ่ายนี่กับ หมอหมอลำออกให้พี่น้องบ่ต้องอะไรนี่ครับ
โพนใหญ่ครับปืดนมมือเรื่องสูงครับ ร้อยหกสิบพะนะ เบื้องหน้า
หัวแมวใหญ่ไทยใหญ่
<laughs> ตัวบักไง
ครับ
โอ้ยทับรุ่นเอา เค เอฟ เด้อบ่นี่เนาะ
ครับ
ออกมาตัวแม่นี่โอ้บ่อยากอายปากบ่อยากว่าอายบ่ครับบ่น้อยหน้าผู้ใดเด้อครับได้แม่นี่ไปอะ ราคาเด้ครับยังไงจังซี่
ราคาคันว่าสิควมห้าหมื่นกันพี่น้องสิว่าแพงโพดเอาเอาน้ำพี่น้องสี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้า
แม่นครับ
เฮ้ย มันแม่นอยู่ติพี่น้อง
ครับ คือทันกับทัน
โอ้ยน้ำลายย่อยหยดๆแล้วครับเนี่ยสี่หมื่นเก้าเนี่ย
เพราะว่า
คนหาโทรศัพท์อยู่ไสเนาะบ่เนาะสี่หมื่นเก้านี่เนาะสูงร้อยหกสิบเนี่ยทองกับ
คือ
เค หกแปดรับประกันทองเด้อครับเด้อ ทองใดครับในทองตัวลูกตัวใด ตัวที่
อ่าลูกสองอยู่ในท้องครับ
โอ้ลูกสองอยู่ในท้องพะนะ
ครับ
อืมใหญ่คักเนาะ
เขานี่มันมันสิเป็นกับ มันสิออกเป็นเขางัวเขาดอมเป็นน้ำพันธุกรรมเขาสายเลือดเขาเล่ากอเป็นแบบนี้ครับ
อืม พันธุกรรมแบบนี้แหละพี่น้อง เขาก็สร้างหัวมเถอะครับพันธิถือปานนี่
ครับ
ทั้งทองพร้อมทอง เค เอฟ หกแปดพร้อม สูงก็สูงสูงร้อยหกสิบผุ่นปื้อ <laughs> โอ้เครื่องดำปื้อๆมาค้นหาง่างครับบัดนี้อันนี้เบอร์สามนี่พี่น้องเนี่ย
สูงอยู่หัวตัวนี้ครับ แม่นครับ
ราคาสี่สิบเก้าพันนะ ว้าย แบบนี้ก็ จองไว้ก่อนแล้ววะ แบบนี้เนาะ <laughs> ตัวมันนิดหน่อยแข้งขาดีหมดเด้อครับเด้อนี่แข้งขานมบ่มีตอกบ่มีติ่งเด้อครับเนี่ย นมเรียวๆเครื่องดำ
เล็บเป็นงัวไทยหน่อยครับ
ๆครับเล็บนี่ปานนางฟ้าแล้วครับสภาพเล็บอ่ะ สภาพนางฟ้าเลยเหรอครับนี่ โอ้ใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่น้องเลย ร้อยหกสิบสี่หมื่นเก้าพันนะครับฟ้าวๆครับ บ้านนี้ตัวต่อมานี่
สาวน้อยครับ
สาวน้อยติดเครื่องเต็ม
ครับ ราคาเบาๆ
จักเดือนครับตัวนี้
หัวสิเขาสิบเอ็ดเดือนครับ
สิเข้าสิบเอ็ดเดือน
แม่นครับ
ลูกพ่อใดนอคืองามเถอะเนาะ
อ่ามีใบมีหลอดอยู่ลูกปีศาจแดงครับ
ลูกปีศาจแดงใบเบอร์หลอดมี
ครับ มีครับแต่ว่างัวตัวนี้มันก็แล้วแต่ ดุลพินิจของพี่น้องเนาะ อ่าดูกซีกมันมันบ่แม่นมันสุดเด้
ดูเพิ่ง
มันเพิงมันดุ้ง
อืมนี่ครับ
ครับเขาก็ซื้อตามตามสภาพมาขายก็ขายตามสภาพครับ
ดู นี่ครับเด้อ ดูดุ้งนะครับเด้อดูไส้
ครับ
สี่โค้งสี่สุดท้ายมันดุงขึ้น
ลูกซ้าย มันดุ้งขึ้นบ่แม่นสุดครับ
สูงน่าจะร้อยยี่สิบกว่าเนาะ
ร้อยยี่สิบกว่าอยู่ครับ
ร้อยยี่สิบกว่า
ครับ
มองอื่นดีหมด
ดีหมดทุกอย่างแม่นครับ
นี่จะลูกสวง เนื้อหนังก็ดีครับเครื่องก็ดำ
ครับ แต่ว่าบ่บ่ได้ส่งผลกับระบบสืบพันธุ์ให้ลูกให้เต้าดอกครับ
บ่ ครับ บัดนี้ ราคาครับ
สิบเก้าห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นกับพันห้าร้อยก็เป็นตาแหละครับบาทเนี่ย
แม่นครับ ต่อรองได้ครับ
ให้ลูกได้ หนึ่งหมื่นกับพันห้าร้อยต่อรองได้เสยครับ
ครับ
นี่คือเบอร์ที่สี่ ติดกันไปหันครับ เบอร์ที่สี่หนึ่งหมื่นกับพันห้าร้อยเนาะติดกันมากบัดนี้
ครับ
เบอร์ที่หาเนาะ
เบอร์ที่ห้าครับ
เนื้อหนังดีบัดเนี่ยเพิ่นเนี่ยโอ้ แม่นลูกพ่อใดเนาะบัดเนาะคือทรงงามแท้ เพิ่นเนี่ย
ลูก ก็มีใบอยู่เด้
ใบมียูนบ่
มีใบอยู่
โทษถามบ่เนาะ
หมอลำก็จำบ่ได้ครับ
โทษถามบ่ได้เพียงเด้อเบอร์ที่หาเนาะ
แม่นครับ ครับ
เบอร์ที่หาสาวน้อยสวยๆครับนี่เขากำลังสิปง อายุท่านถึงปีไป
อ่าประมาณสิบสามสิบสี่เดือนครับ
เออปีกว่า
ปีกว่าครับ
ปีเดือนสองเดือนนี่เนาะ
แม่นครับ
ลำตัวงามเนื้อหนังดีสีงามครับเบอร์เรื่องนมดี เปิ่นขาใหญ่ขาหลังตรงขาหน้าตรง บรรทายลำลามโค่นหางใหญ่ สีสำๆครับแม่นี่ ลูกพ่อใดมีใบเด้อตัวนี้เด้อครับเด้อ มีหลักฐานเด้อผู้ใดเสียหายเป็นแม่พันธุ์นี่เหมาะครับแม่นี่ เหมาะขนาดเลยเอาไปทับเอาเบอร์ที่หาครับ เปิดไปร้านเลยครับ
สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพัน
ครับ
สีนี่ฉ่ำเลยครับสีนี่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เซ็ตบ่ได้ล่างนี่ครับนี่ มาจากไหนขายสั่นนี่ ให้มันเซ็ตขัดสีวันดีๆนี่โอ้งามครับนี่หนังหนาปานนี้เนาะ
หนังหนา
โอ้หนังหนาสินี่ให้ลูกงามด้วยนี่
ท้ายงามบรรทัดหลังดีครับ
อืม งามหมดหลังปีเอเลด สองหมื่น
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าพัน
หรือพี่น้องสิจับใส่กันก็ได้ตัวก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ
เออ แล้วแต่พี่น้องจับใส่กันครับเอาสองเอาสามได้เมิด
จับใส่กัน แม่นครับ
เอาเบอร์นี้พ่วงเบอร์นี้ได้เมิดต่อได้หลาย
ครับต่อได้หลาย
โอ้หนังหนาครับนี่หนังหนาได้ลามพร้อม เบอร์นี้เบอร์ที่หก
เบอร์หก
เบอร์ที่หกนี่ อันนี้ก็หนังดีแต่สีสู่เบอร์หาอะไรเด้อครับเด้อ
อ่า เครื่องอม
ตัวนี้เครื่องอมได้บาดเนี่ย
ครับ
บ่เครื่องดำเด้โค่นหางไงอวบครับลำหางตรงไฟหางสวยครับพอดีเลย เล็บนี่ซักจึก ถึงเบอร์ หาเบอร์หกนะครับเล็บซักจึกมาถึงสองโตครับนี่นี่ เล็บนี้ครับตัวนี้ก็ได้เง่า สูงนี่เท่าไหร่เนาะครับ
สูงกัน ร้อยสี่สิบบวกอยู่
ถึง
สี่สิบบวกลบ
สี่สิบบวกลบเนาะตัวนี้
บวกลบเอา
เบอร์หา
เพื่อหาได้อยู่
เบอร์หาเต็มเด้
เต็มอยู่
ได้ครับถึง
ได้สี่สิบอยู่
สี่สิบกายแต่ว่าตัวนี้สี่สิบบวกลบ
ครับ แม่นครับ
เบอร์ที่หกครับความสูงอยู่สี่สิบบวกลบอายุครับจักเดือน
อายุก็ประมาณสิบสี่ สิบ สิบสี่เดือน
อืม
สูสีกันนะงัวเพราะเป็นงัวคอกเดียวกัน
สูสีกัน โอ้งอมาของเดียวกันลำโตงาม
ครับ
งามทั้งสองตัวด้วยครับเบอร์หากับเบอร์หกเนี่ย
คือ ทำความเข้าใจกับพี่น้องว่าอันนี้เขาค่าประมาณเอาเนาะ
อืม
ค่าประมาณอายุเอาอาจสิหลายกว่านั้น
อาจจะน้อยกว่านี้
อาจสิน้อยกว่าที่เขาว่า หรือคือบางเทื่อพี่น้องบ่เข้าใจบวกลบเนาะ คือความสูงบวกลบอาจสิบวกเพิ่มหรือว่า
ลดลง
อาจสิลดลงคือลบ
อืม
ครับต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องอีกเทื่อนึง
กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมาดีครับตัวนี้
หนังดีครับ
นั่งดีกล้ามเนื้อดีโอ้หัวไม่สองตัวนี่ไหมเป็นตาไปเป็นง่วงง่ามคูถึง นี่เหรอเขาว่าปะง่ามปันง่วงง่ามคูนี่เหรอวะมันคูนี่ติ
ครับ
เอาครับ ราคาครับ
ราคาอยู่สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหก
ครับ
อืม สวยๆครับมีเงินอยู่สองหมื่นกว่าๆนี่เดี๋ยวง่วงง่ามไปเลี้ยงนะ
ใช่ครับ เอาอีละเอาอีหลาน้อยๆเบียดใส่
สองตัวนี่
กะ
เออเอาสามตัวรถไปนี่
แล้วแต่ แม่นครับ
ต่อเอานี่สามตัวครับนี่ เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกต่อเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยมีสำนีพ่อได้บ่ว่าสั่น
ครับ
มันงามครับมันงามอยากให้ได้ ของงามไปเลี้ยงเนาะ เบอร์เจ็ดครับ เป็นเป็นแม่ลูกได้บัดนี้เนาะ
เป็นแม่ลูกครับ
ลูกแม่
ครับลูกแม่ครับ
แม่สีนวลๆขาวๆเครื่องอม ลูกออกแสงขาวแก้มแดงเนาะ ลูกจักเดือนแล้วครับลูกนี่
อ่า ลูกมันสิเข้าเดือนครับ
โอ้สิเข้าเดือนยังบันถึงเดือนเนาะ
บ่ทันถึงเดือนครับ
ลูกบ้านๆแม่นบ่
ลูกก็มีหลอดอยู่
หึ
มีหลอดคือกันนะครับ
มีใบกันติ
มีใบ
โอ้โหทา
ล็อกกี้บ่ครับ
ติโอ้มีใบด้วยครับเด้อหัวตาได้
มีใบครับ
สิเข้าเดือนติลูกอ่ะ
แม่นครับสามอาทิตย์กว่าๆนี่นะครับ
โอ้ สามอาทิตย์กว่า
แม่นครับ
ถือว่ากินน้องพันหมดซ้ำเนาะ
ครับ
นี่ นี่ครับง้วแม่นี่เป็นง้วลูกตัวใดเพิ่นครับตัวเห็นอยู่นี่
เป็นลูกสองยืนตัวนี้ครับ
โอ
ครั้บ
นี่นี่ลูกตัวที่สองเนาะ
ครับ
วันนี้แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับ
ร้อยห้าสิบบวก
โอ้
ครับได้อยู่ร้อยห้าสิบครับ
บ่ธรรมดาเด้ครับร้อยห้าสิบบวกเนี่ย
ครับ
เป็นง้วลูกสองครับแม่สูงร้อยห้าสิบบวกครับสีขาวเครื่องอม นี่ครับลำโตลำโตยาวนะครับแม่นี่ ดูกส่วนกับที่ดีเลยเนาะ ลำโตยาวดูกถ่วงซีที่ขาตรงดีเปิ้นขาใหญ่อยู่เด้ตัวนี้ ราคาครับ
ราคาอยู่สามสิบสี่ครับสามหมื่นสี่
สองตัวเนี่ย
แม่นครับ
สองตัวครับพี่น้อง <laughs> ได้สามหมื่นสี่
ลูกกับลูก ลูกกับลูกแม่เนาะ
ลูกกับลูกแม่พร้อม
ครับ
โอ้มา ง้อช่วงนี้มันคือขายถือแค่พี่น้อง สามหมื่นสี่พะนะ
สามหมื่นสี่ครับ
มียังส่งให้พร้อมอีกร้อยโล
ครับ
ต่อได้อีกซ้ำ
ต่อได้อีก
ปูนนะ โอ้ขอท่าขอท่าครับ ว่า แต่ละเจ้านี่โอ้น่ารักทุกเจ้าด้วยครับ น่ารักทุกคอกเปิดให้พี่น้องถึกๆทุกคอกครับ ช่วงนี้งัวถือกิหลีพี่น้องนี่ เบิ่งเปียงแม่ทองสูงร้อยหกสิบสี่หมื่นพะนะ <laughs> รับประกันทองหาใส่ได้เนาะ บัดนี้ เบอร์ต่อไปครับบาทเนี่ย
ไปต่อไป
เบอร์ที่แปดครับ อันนี้แม่แม่ม่านบ่
แม่ม้านครับ
ครับที่บอออกไปนี่บ่มีหม่องยืนเด้อครับเด้อ
ครับ
เอาในคอกแล้วละเนาะ สูงหลายไหมครับแม่นี่
สูงร้อยสามสิบกว่าอยู่หรอก
อืมสูงร้อยสามสิบกว่า
ร้อยสามหกสามเจ็ดนี่หรอวะ
เออประมาณนี้เครื่องดำเนาะ
เครื่องดำครับ
เป็นงัวแม่ม่านท้องกับพ่อใด
ท้องครับ ปีเตอร์
เจ้าปีเตอร์
แม่นครับ
อืม
เป็นลูกสองท้องสองครับ
ท้องสองลูกที่สองในท้อง
ครับ แม่นครับ
บ้านนี้เครื่องน้ำปื้อๆตัวนี้
น้ำก็เดินแล้ว
น้ำโอ้น้ำออกกับต้นพี่น้องน้ำน้ำมึงเหลืองออกแล้ว
ครับ
อย่างนี้นางน้ำเดือนตัวนี้จักเดือนก็ท้องอ่ะ
ห้าเดือนสิเข้าหกเดือนครับ
ห้าสิเข้าหกเดือน
ครับ
นี่เด้อครับหน้าตาเพิ่นนี่คือหน้าตาขอบหูขอบตาดำ
ครับ
ติดเครื่องแล้วครับตัวนี้นมก็ถือว่าใส่ได้เนาะ
ครับ
ครับเปิดราคาร้านเลยครับ
คือเปิดอยู่ราคาอยู่สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้า
ครับ
รับประกันทองได้เห็นบ่
แต่ รับประกันท้องครับ
ครับพี่น้องรับประกันทองครับ
ก่อนสิไปตรวจอีก
ตรวจซะก่อนนี่คือ งวดทองครับพี่น้องเป็นใดถือครับบ่สองหมื่นห้าก็ถือว่าช่วงนี้งวดงวดถือด้วยครับพี่น้องสิขายงวดจะเพิ่มขายด้วยครับเด้อมันถืออยู่บัดสิว่าพ่อค้าไปต่อถือบ่แม่นเด้
แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้มันมันสิมีตำหนิอยู่หน่อยหนึ่งคือเวลาเวลามันย่างออกคอกไป
ถือกิหลี มึงใด อืม
บ้านเฮาเพิ่นก็สิว่าขาทุกอันนี้มันยับ
อืม
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบอกว่าเป็นเฉพาะเวลามันท้อง
โอ้
เป็นเฉพาะเวลามันท้อง
เป็นแต่ตอนท้อง
เป็นแต่ตอนท้อง
ครับครับแมนแมนเสียอยู่เพราะว่า
ครับ สำพอราคามันถูก
มันก็สิ อืมสมพอมันถือ
ครับ สำพอถูก
มันขาจับ
ครับสำหรับพี่น้องที่ก็คือ
รับได้
รับได้แม่
ผู้ไปเลี้ยงเอาลูกว่าสั่นไปเนาะ
ครับ
ป่านนี้เราไปประกวดไว้ดอกครับแม่มันน่ะ
ครับ
หาไปประกวดใส่ใบดอกมิแต่เนื้อต่อไปนี่
ครับ
เฮาเลี้ยงเอาลูกมันพี่น้องยับสร้างหัวมันราคาถึงเนาะ
เลี้ยงเอาลูก ครับ ครับ
อันนี้เบอร์ที่แปดเนาะ
แม่นครับ
เบอร์ที่เก้าครับตัวใดครับโอ้หลายได้ข้อบาทเนี่ยแม่ลูกบ่ครับบาทเนี่ย
แม่แม่ลูกเป็นลูกผู้ครับ
ใช้แม่ตัวใดครับ
แม่ตัวนี้ครับ
แม่ตัวนี้บ่
แม่นครับ
โอ้มาเบิ่งแม่ลูกครับเอาอะไรลูกมาครับบาทเนี่ยบัดนี้มาเบิ่งแม่ลูกลูกผูนะครับเบอร์เก้านี่ครับแต่ลูกผูได้พี่น้องบาทคุณไปเขาน้ำแม่นั่นละไปเดี๋ยวครับรอยจากน้อยนะพี่น้องเนาะมาแล้วครับลูกลูกผูลูกตัวใดเพิ่นเนาะครับตัวนี้ตัวที่ใด
ลูกตัวสองครับ
ลูกตัวสองแม่สูงเท่าไหร่เนาะครับ
แม่สูงร้อยสามห้าสามหก
เราสามหาสองงัวไทยเด้อครับเด้อแม่ลูกกับงัวไทยกัน
เป็นงัวไทยกลางบ้านเฮาครับ
งัวไทยกลางๆครับบ่แม่นงัวไทยหน่อยปานใดแม่ลูกลูกผูครับลูกตัวที่สองเนาะ
ครับ
แม่ก็สูงร้อยสามสิบห้าสามหกประมาณนี้ลูกได้จักเดือนเนาะครับเนี่ย
ลูกสิได้มันหกเจ็ดเดือนอยู่บ่
หกเจ็ดเดือนเอาครับน้ำเลี้ยงตกหน่อยนึงเนาะ
แม่นครับ แม่กับ
น้ำเลี้ยงดีๆตึงๆนี่
แม่ผสมพันธุ์ได้เดือนแล้วเด้ครับ
โอ้แม่ผสมแล้ว
แม่นครับ
ผสมไปยังไงครับ
อ่า ผสมกับผสมใบ ผสมหลอดคือกันล่ะ
อืมคอเชียงขานมดีอยู่เด้ครับนี่นมงามดีนี่ผสมใบมีหลอดเนาะ
ครับ
เอาเบอร์เก้าครับแม่ลูกลูกผูครับบานเนี่ยตัวต่อไปนี่น่าจะเป็นตัวแม่แท้แล้ววะเนาะ
ครับ
เพราะตัวนี้ตัวผูแล้วไหมราคาครับ
สองหมื่นห้าคือกันครับ
อันนี้แห้งท้องโอ้แห้งเห็นลูกแล้ว
อันนี้เห็นลูกแล้วครับ
อันนี้แห้งได้สองตัว
ครับ
ไปขุนตึงๆขึ้นได้ไปน้องเด้อลูก อ้วนอุตุขึ้นมานี่หมื่นกว่าบ่
ครับ
แม่ติดท้องเนี่ย
แต่ว่า หรือพี่น้องสิ อ่าคิดเอา คิดเอาแบบนี้ก็ได้แต่คันแม่นผมเป็นผู้ที่สิเลี้ยงนี่ <laughs> เงินบ่หลายแต่ว่าได้สามตัวผมจะเอาคู่นี้กับอันนี้
อืม พวกตัวนั้นผสมกัน
ซื้อสามได้สี่นะครับ
อ๋อ สื่อสามเลยสี่ครับเบอร์
ซื้อสามได้สี่
เก้าเบอร์สิบ
ครับ
ไปทำกันได้ครับ
ไปนำกันก็ได้
จับใส่กันโหบโหบไปเลย
ครับ
โอ้สองหมื่นห้าทั้งสองตัวเนาะ
ครับต่อต่อรองได้ทั้งสองตัวละ
ยังต่อรองอีกเสืออยู่
ครับ
ครับ โอ้ขอท่าขอท่า มันนี่เบอร์สิบเนาะ
เบอร์สิบครับอันนี้ ขายขาดทุนให้พี่น้องซะ
เบอร์สิบประเภทแม่จอยลูกงามครับ แม่นี่ตกน้ำเลี้ยงทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
ตึงๆขึ้นมานี่โอ้ งัวขาวแต่ว่าให้ลูกแดงครับบัดเนี่ย
มัน
เบิ่ง
มันกินดีโพด
แต่ว่าเพิ่นเป็นงัวโบดขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำลูกสาวเพิ่นนี่โบดคือกันเนาะ
โบดคือกันครับ
ลูกเผาเพิ่นสีแดงเด้ครับ
สีแดงว่ามันสีโล้นอยู่บ่
เพิ่นอะ แม่นบ่
ครับ
คล้ายๆหัวจะน่าจะโล้นติ
ครับ
หัวน่าจะโล้นนี่นี่มาใกล้ๆกันเลยพี่น้องนี่ ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วเนาะครับ
สามเดือนที่เขาซี่
สามเดือน แม่เพิ่นนี่หัวโล้นเด้นี่ โล้นธรรมชาติเลยตัวนี้
โล้นโล้นธรรมชาติครับ
ไม่เยี่ยมครับปัน ตกน้ำเลี้ยงครับแม่นี่ ผู้ใดหญ้าดีๆเด้อครับเด้อไปผูกใส่จัก กินหญ้าจักเดือนหนึงไปขุนมาจักเดือนสองเดือนนี่โอ้ยราคามาหลุดเลยนี่
ครับ
นี่ ครับสิขายขาดทุน
ขาดทุน
ต่ำกว่าต้นทุน
ครับ ยอมขาดหลายอยู่
สิเปิดราคาไปแล้วเลยครับ
เปิดไว้สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้า
ครับ
แม่เดียงจึงคืองัวบดพร้อม
เพิ่งเอาครับ
อ๋อบาทนี้พี่น้อง ว่าจังได สามหมื่นเก้านี่สองตัวแม่ลูกลูกแม่ โค้งสร้างดีเด้ แต่เพิ่นจอยซื้อเนาะ
ครับ
เบอร์สิบเอ็ด เบอร์สุดท้ายครับมื้อนี้คลิปนี้ โอ้คลิปนี้ถือครับพี่น้อง
ขอขอพี่น้องผู้ผู้ใจบุญครับกับเงินหน่อยไหม
ตัวนี้บ่
แม่นครับบ่แพง
ผู้อยากได้งัว ไปเลี้ยงอีหลีนี่ติ
ครับ
แต่เงินบ่มี
เงินเงินบ่หลาย
เงินบ่หลายซะไป
ครับอีพ่ออีแม่เอาเงินเดือนสะสมไว้ซื้อก็ได้ครับ
โอ้ เงินเดือนนั่นเท่าสองเท่านี่ติ
ครับ แม่นครับ
เจ็บส่วนนั้นเจ็บส่วนนี้ได้ซื้องัวเลยติ
ได้ซื้อเลยครับ
แม่นี่เลยเนาะ เป็นงัวสาวบ่
เป็นงัวสาวน้อยอายุก็สิเก้าเดือนสิบเดือนนี่ไหมครับ
อายุประมาณนี้ครับเก้าเดือนสิบเดือน
แม่นครับเป็นงัวไทยกลาง
อืม
บ่แม่นไทยน้อยครับหนังหลายเป็นตะเลียง
หนังดีอยู่เนาะน้ำรางดีเด้งัวแม่ได้พี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
สูงร้อยยี่สิบห้าบวกเนาะ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดพุ่นละ
ได้อยู่ ครับ
เนาะ
ครับ
สูงอยู่ประมาณนี้พี่น้องร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดขึ้นไปนี่ละ
ครับ
นี่หน้าตาครับ ออกสีนวลๆครับ
หูด้วย
สีนวลโอ้คุณดีตา
แล้ว แต่ที่ตูนสารงัวกำแพง
เมื่อผากแม่มาติ
แม่แม่ตายพุ่นเด้ครับ
โอ้
หูบ่ครับ
แม่เพิ่นตายปะ
แม่นครับ
อยู่ผู้เดียว เดียวดาย โดดเดียวเดียวดายเลยครับนี่อยู่ตัวเดียว หมูก็บ่ให้ใกล้นี่ว่าแม่เป็นลูกกำพร้ากับหมูเขาบ่ให้ใกล้เขาส้น เล็บคอดีได้ตัวนี้เนาะ หนังกับหนาเขาทา
ครับ
เลี้ยงตึงๆเลี้ยงดีๆเนี่ยโอ้ เอาครับง่วงสิแล้วมันคุ้นดี มันคำมันคุ้นดีง่วงสิละ ราคาครับบัดนี้
ราคา ขายถูกจนบ่อยากบ่อยากให้พี่น้องต่อเด้ราคาบ่บ่ให้ต่อ <laughs> ราคาเลยครับพร้อมส่งเลยหมื่นสามครับ <laughs> ครับ
โอ้ราคาเอาเลยสิ หมื่นสาม โอ้ ถือของเราอีหลีเนาะ
ครับหมื่นสามพร้อมส่งเลย แต่ว่าคันไกลหลายก็อันพิจารณาซอยหมอลำ
อืม อืมอืม
สองร้อยสามร้อยโลนี่ก็พิจารณาซอยกันครับ
หลังแผ่นหลังก็ดีเด้ครับแผ่นหลังมันนะ
แม่นครับงัวขาดน้ำเลี้ยงนี่งัว
แผ่นหลังดีหนังหนาดี
หนังหลายเด้ครับ
นี่โอ้เขาทาดูนี่เนาะ <laughs> มันนี่มีแต่ง่วงถึกๆหมูแดงจึงคือจริงๆกันถือกับมันนี่งามๆเบิ่ง เอา ครับ มาตัวไหน ทักมาเนาะ
ครับ
ครับสุดท้ายท้ายสุดครับพี่น้องครับ มาลำมีหยังออกน้ำพีน้ำหน่อยอีกบ่
ก็ อ่าอยากฝากบอกพี่น้องครับ พี่น้องที่ติดตามดีใจบักครั้งเด้ติดตามเบิ่งอยากให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งแล้วก็ บางเทื่อคันมักก็โทรมาสอบถามได้ไหมคุณนั้นแม่นบ่ครับ
เออ ครับครับ
แล้วก็บางเทื่อก็หมอลำนี่ง่ายเด้เชื่อใจพี่น้องพี่น้องมักแล้วก็ปิดไว้ โอนโอนมาจำบ่ได้หมอลำก็เชื่อกันนี่แต่ว่าบางเทื่อเคสที่ผ่านมาก็แบบปิดปิดไว้สองตัวอยู่
อืมอืม
แต่ว่าก็ย้อนว่า เพิ่นบ่สามารถที่สิโอนได้ผู้เฒ่า เพิ่นก็เพิ่นก็มั่นใจเป็นมั่นเป็นเหมาะล่ะแต่ว่าบัดมื้อสิไปส่งแล้วเราตรวจแล้วเรียบร้อยเพิ่นว่า
อืม
บ่พร้อมที่สิเอาบ่นี่ คือบ่เอาเลยเด้บ่เลทไปครับแต่ว่าก็ ก็เฮ็ดให้หมอลำนี่ก็
ครับ
ก็เสียใจน้อยๆอยู่ครับแต่ว่า
ครับ
แต่ว่าพี่น้องอย่าอย่าเฮ็ดจั่งซี้แหมเตะตนหมอลำกับเสียโอกาสพี่น้องผู้
อืม เอาสิครับ
ผู้ที่เขาเจ้าแม่นครับ
มัดจำซะเนาะ มัดจำซะเอาอีหลีซะ
หมอลำก็ ก็
บัดนี้
อยากให้มัดจำเนาะแม่นบ่คุณนั้นเนาะ
อืมอย่าให้มัดจำมัน
ครับจำน้อยหลายเราจั่งดีใจแม่นครับ
พันสองพันยังดีเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาของคนอื่นนำ
แม่นครับ
เพื่อความมั่นใจทางพี่นำ
ครับ
อ่ะครับนี่ล่ะ น่าสิบอกเนาะ
แม่นครับ
ครับบัดนี้ก็ มีแต่งามๆราคาถือครับบัดนี้
ค่าถูกๆต่อรองได้น่ะ
เออ ต่อรองสุโต
หมอหมอลำใจดีอยู่
อืมต่อต่อมาเลยครับต่อมาเลย
ครับ ครับ
อืม ครับพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไปนะครับเนาะ
ครับ
คลิปนี้ผมอนันต์ทั่วมาล่ำสังสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม